สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการวินเทจทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้ ช่วงพักรบพบพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม และโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลหนองนกทา ตำบลหนองสิม และตำบลหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ